นูทรีนาโนคูคูมินผลิตขึ้นในสายการผลิตที่ทันสมัย ด้วยสูตรที่ก้าวล้ำผสมผสานกับนาโนเคอร์คูมิน ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเคอร์คูมินทั่วไปถึง 1,000 เท่า ช่วยให้เคอร์คูมินถูกดูดซึมและนำไปใช้ในร่างกายได้ดีขึ้น โรงงานผลิตมีพื้นที่ 6,000 ตารางเมตร ก่อตั้งและเปิดดำเนินการเป็นเวลา 10 ปี โรงงานแห่งนี้เป็นเจ้าของสายการผลิตที่ทันสมัยมากมายจากญี่ปุ่นและยุโรป พัฒนาสูตรนมโดยนักโภชนาการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผสานกับทีมวิจัยผลิตภัณฑ์ที่โรงงานช่วยสร้างผลิตภัณฑ์ที่แตกต่าง เรายังมีสายผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่ เช่น อาการปวดท้อง เบาหวาน ข้อเข่าเสื่อม การพักฟื้นหลังเจ็บป่วย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จำนวนมากที่ส่งออกไปยังตลาดญี่ปุ่นและยุโรป